กำเนิดซุสตอนที่ ห้า เล่าโดยสุธีร์ อ่านเอาเพลิน รีอา ร้องขอความช่วยเหลือจากไกอาและยูเรนัส ให้ช่วยลูกคนที่ หก นี้ ให้พ้นจากการถูกโครนอสกลืนลงท้อง พร้อมทั้งช่วยลูกทั้ง ห้า ให้สามารถออกจากท้องของโครนอส ไกอาและยูเรนัสได้บอกรีอาว่า นี่เป็นชะตากรรมที่จะต้องเกิดขึ้นสำหรับหนทางแก้ไขนั้น ทั้งสองได้แอบกระซิบบอกรีอา พร้อมทั้งให้กำลังใจ และขอให้อดทนรอวันแก้แค้น เมื่อรีอาได้รับทราบแผนการทั้งหมดแล้ว เธอจึงได้ลงมือปฏิบัติตามแผน โดยเธอได้แอบหนีจากโครนอส มุ่งหน้าไปที่ลิกทัส ในเขตแดนเครเต และได้หลบซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาเอเจียน จากนั้นเธอได้คลอดลูกคนที่ หกสำเร็จ ให้ชื่อว่าซุส เธอได้มอบซุสให้อยู่ในการเลี้ยงดูของไกอา และเธอได้รีบเดินทางกลับไปหาโครนอสโดยเร็ว เพื่อไม่ให้เขาสงสัย เมื่อรีอากลับไปหาโครนอส เธอได้แกล้งทำเป็นคลอดลูกออกมา แล้วนำผ้ามาห่อหุ้มก้อนหินแทนลูก โดยห่อไว้อย่างมิดชิด แล้วนำไปมอบให้โครนอส โครนอสไม่ได้สงสัยอะไร รีบรับห่อผ้ามา แล้วอ้าปากอันใหญ่โต กลืนห่อผ้าลงไปในท้องทันที เวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่า ซุสได้เจริญเติบโต ทั้งร่างกายและพละกำลังที่เพิ่มพูนเป็นหนุ่มใหญ่สง่างาม วันหนึ่ง เทพีไกอาได้ดำริว่า วันแห่งการรอคอยได้มาถึงแล้ว เทพีไกอาได้เรียกรีอาแม่ของซุสมาพบ เธอได้กระซิบบอกแผนการแก้แค้นอย่างละเอียด รีอาได้พาซุสมาด้วยกันกับเธอ และให้ซุสซ่อนตัวไว้ รีอาแอบใส่ยาไว้ในน้ำดื่ม เมื่อโครนอสพบรีอา เขาได้ดื่มน้ำที่เธอส่งให้ จากนั้นพิษยาได้กำเริบทำให้โครนอสทุรนทุราย ซุสได้ปรากฏตัว และโถมตัวเข้าต่อสู้กับโครนอสอย่างสุดความสามารถ ซุสพยายามทุบต่อยท้องของโครนอส จนโครนอสสำรอกทุกอย่างในท้องออกมา สิ่งที่ออกมาก่อนก็คือก้อนหิน เพราะเป็นสิ่งที่โครนอสกินหลังสุด ตามด้วยพี่ๆของซุสทั้งห้าได้แก่ โพไซดอน ฮาเดส เฮรา เดมิเตอร์ และเอสเทีย ด้วยความเครียดแค้นสุดกำลัง ซุสได้ต่อยท้องอย่างสุดแรง จนโครนอสขาดใจตายคามือซุส จบบทที่ ห้า หากท่านฟังแล้วชอบ ก็ขอเชิญชวนกดติดตามเพจ เพื่อให้กำลังใจ ขอบคุณครับ